ทุกๆคนนะครับวันนี้เราจะมาทำคลิปกากไปเทพกัน แต่วันนี้ที่มาทำเพราะว่าไม่มีคอนเทนต์จะทำเลยนะครับ ก็เลยว่า มาทำคลิปกากไปเทพไปแล้วกัน ถ้าเดี๋ยวไปพร้อมแล้วไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในเกมนะครับ ช่วงแรกในการเข้ามาในเกมปุ๊บคือการ มองหน้าจอโง่ๆนะฮะ แต่งั้นเจ้าฟุตก็จะโผล่ออกมา มาทักทายเราเพื่อ อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันก็จะพูดบลาบลาบลาแบบสอนเรา ผมก็กดไปเดินไปเดินเดิน ใช่ผมอาจจะพูดน่าเบื่อหน่อยอย่าว่าผมกันนะ แล้วก็เจ้าฟุตจะให้ผมพวกเราสุ่มตัวละครเริ่มต้นนะ ก็คือโกคูกับนาโตะนะฮะ ผมสังเกตในการปั้นรหัสใหม่ขึ้นมาทุกครั้งเลยว่าสุ่มรอบที่3จะเป็นโซโลนะครับรอบที่3แล้วก็ไอ้ฟุตจะให้เราจัด ตัวแน่นอนผมชอบโกคูผมก็จะเอาโกคูไว้ตัวแรก แล้วก็จะเริ่มไปลง story ฟุตก็จะนำทางเราที่ผมปรับภาพเพราะมันกระตุกแปลกๆเห็นการปรับภาพลงเขาปรับซะมันกระตุกมาก ผมก็ทำการเดินไปเลยที่ล็อบบี้ แล้วก็พอถึง story ปุ๊บ ผมก็ได้การเดินเข้าไปทันที แล้วกดเลือกด่านแรก ฟุตบอกให้ไปสตาร์ทกันเลย แล้วผมจากนั้นผมก็จะ กดสตาร์ททันที เดี๋ยวไม่ทันทีหรอกแป๊บนึง
ภาค
ไปตัดไปดูในเกมกันเลยนะ โอเค หลังจากนี้เรามาเข้ากันในเกมแล้วใช่ไหมครับ หลังจากนั้นผมก็ ฟุตก็ทักทายคุณทำได้แล้ว แล้วก็สักอย่างนี่แหละผมก็ไม่ได้อ่าน แล้วผมก็ทำการวางโซโลกับตัวแรกเพราะว่า โซโลมี damage อยู่ที่16ตี2วิ ถึงว่าในการที่จบในการโจมตีที่เร็วมากเหมือนกัน เร็วกว่าโกคูนะตก แล้วตอนแรกผมก็จะพยายามอัพโซโลก่อน เพราะว่าโซโลจะได้เพิ่ม damage เพราะมันตี2วิ เพราะมันก็ถ้าเกิดยิ่งตีแล้วก็ยิ่งดีนะช่วงแรกๆบอกว่า story แรกๆกันหลังๆก็จะบอกว่า อุบาทชาติชั่ว โทษกับคำหยาบ นิดนึง ไป ของมันไม่ค่อยดีอยู่ตอนนี้ แล้วผมก็ให้โซโลตีไปเรื่อยๆแล้วก็จะแบบฟาร์มตังไปเรื่อยๆ ช่วง story แรกๆที่คนดูเห็นอย่างนี้ ผมจะเป็นแบบว่า real time ไปเลย แต่ว่าใน story หลังนั้นคนในการว่าตัด story โผล่ออกมาโผล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไม่มีอะไรพูดแล้วเดี๋ยวผมขอให้ดู story ไปเรื่อยๆแล้วกัน
โอ้โหเอา คิวอะไรน้องกูตัวพอ คลิปเลย ไม่ใช่ติดเว็บอะไร อัพไปเที่ยวแค่ไหนน้องไปห้า นี่โซโลเจ็ดนายไปฝั่งนี้ด้วยโคตรโกงคนเป็น50เสียงดังเกินนะโซโลเอาไข่เนี่ยไปต่อน้ำลายตกอีกแล้ว ประมาณนี้
โอเคจะถึงวิสัตรงนี้ ผมก็ทำการอัพหน้าโตะนะเพราะว่า ให้มันตีแรงขึ้น
อุ้ย เว็บไซต์นี่ว่า
พอบอสออกมาปุ๊บเลือดบอสครับ
กำลัง
เลือดบอสไหลเร็วมาก
กัน 5 วิสป
แค่3ตัว
สปอ่า
ปุ๊บก็จบเรียบร้อย นะจบด่านอย่าง easy จริงๆหลังจากที่ผมออกไปจาก
จบไปแล้ว
story ปุ๊บทุกคนจะสังเกตได้ว่ามันกระตุกมากเพราะว่าผมว่าคนมันเยอะเกินแล้วผมอัดคลิปไปด้วย มันก็เลย lag ก็ผมทำการเดินมาตรง บันไดแล้วผมก็มาทำกดอัพเพจเพื่อเอา Stardust ปุ๊บผมก็มาตู้อะไรนิดหน่อยแล้วก็มาสุ่มตู้นี้
สมเลยแล้ว
ตู้นี้ผมหวังแค่ cooler
พี่
พอกดสุ่มไป ตรงนี้ผมไม่น่าพลาดอะไรมากเพราะมันเกลือ มากๆเลย แต่ผมจะพลาดนิดหน่อยแล้วกันนะ
อุ้ยม็อบ5 ดาวเต็ม
ไม่ได้ว่าจะเกลือๆไงฮะอันนี้เปิดมาตัวแรกผมได้นั่นนะครับได้เซเบอร์แล้วก็ได้ตัวจากบีบมา1ตัวยูโน่
พออยู่ ยูโน่
แล้วก
ยูโน่ก็ชักก็พัก
็ ที่เหลือก็เป็นตัวเกลือๆแล้วก็ได้ ไออุซบไมกี้ ซาสึเกะ เนซึโกะ เป็นตัวละครที่ว่าดีนะยกไม่ใช่นะไม่ใช่เนซึโกะนะ ไมกี้เนี่ยไมกี้ดีเซเบอร์ก็ดีไอตัวจากบีดก็ดีตีแรงอยู่
เจ๋งโคตร
แต่การที่ไปเล่นมานะแล้วผมกำลังจะเช็คตัวนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าจัดทีม เอาเซเบอร์ขึ้นไหล เอาไมกี้ไว้ช่อง2เอาลุงคนนี้ไว้ช่อง3โอ้ย แล้วผมก็จะไปลง story ต่อนะเพราะว่า ภารกิจของ สายไปเทพ EP นี้คือการ เวล50ให้ได้เพื่อปลดล็อกทุกช่อง แล้วก็ ผมที่เราไปลง story ต่อทุกคนน่าจะรู้นะมันน่าจะเกิดเป็น loop เดิมที่ว่าเป็น เรียกว่า loop นี้เรียกว่า story แบบยาวๆเพราะเดี๋ยวผมมาตัดฉากจบมาให้แบบเรื่อยๆนะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย แล้วก็นี่จบแล้ว
ฟีนิกซ์
แล้วก็จบไปหนึ่งตาคมๆ
เจ๋ง
แล้วก็ตานี้ก็จบเหมือนเดิมแบบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง รอบที่สี่ รอบที่สี่ก็ง่ายเหมือนเดิมเลย แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ผมออกมาเพื่อมาใส่ ตัวละครเพิ่มนะ ถ้าผม จำไม่ผิด อ๋อใช่ ผมมาใส่ตัวละครเพิ่มเพราะว่า ผมนั้นเบื่อกับ story แล้วผมก็เลยแบบว่าจะไปลง Infinity ซะหน่อย แล้วก็จะมีการแบบว่าไป แวะดูตู้รับ quest จากภารกิจ ที่ได้มา ผมไปดูตู้นี้หน่อยว่ามีอะไรดีๆมาเข้าตู้หรือไม่ ใช่ ผมเล่นมาประมาณ5ดาวแล้ว แล้วผมก็ทำการดูว่าตัวที่สามารถ EVO ได้ตอนนี้จะมีโกคูที่ EVO ได้แต่ว่าขายตัวหนึ่ง ผมก็ดูตู้มีไหมสรุปไม่มี แต่มีเดกุเข้ามาแทน เดกุเป็นตัวละครที่สามารถทำ6ดาวได้ และเป็นตัวละครที่ ระดับอยู่กลางๆ ไม่ถึงแย่ เป็นตัวละครที่ตีเร็วระดับหนึ่ง ตอนนี้ผมก็พยายามจะเลือกตัวอะไรมาดีสมมติผมเลือกยูโน่มาเพราะว่า damage มันแรงกว่าอุซป แต่ไม่ตีเร็วนะวงมันแคบหน่อย ผมก็มาดู top ว่าเขาไว้เท่าไหร่กัน แล้วเดี๋ยวผมจะไปลงอีกนะ เดี๋ยว ไปเจอใน wave ที่ว่าใกล้จบแล้วกัน ตอนนี้เริ่มมาใน wave ที่ 48 ฮะ 48 นี่คือ wave ที่ใกล้จะเริ่มจบแล้ว สังเกตได้ว่าผมวางเซเบอร์เป็น ในแถวตอนลึก2แถว ไมกี้แถวตอนลึก2แถว คุณลุงจากเรื่องบี2แถว ก็ยูโน่อยู่ตรง ไอ้ข้างล่าง ตรงช่องตัวละครนั้นเคยไหม นั่นแหละ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับผม AFK ไปเรื่อยๆ สังเกตนะครับว่ามอนก็เริ่มหลุด กันแล้ว แล้วก็ไม่สังเกตแล้วผมก็แคบมาดู ตกใจมากเลยบอกว่ามอนมาถึงงานแล้วมันเร็วมากเลยนะ คือถ้าไม่มีโดดดำเล่นจริงๆไม่ไหวเลย ไอ้คือแบบยูโน่ผมตีเบาเบา ตีไม่เข้ายูโน่ตีประมาณ980 damage แต่ว่า
เลย
เอาง่ายคือตัวที่แบกของไอ้สุดคือเซเบอร์ สังเกตได้เห็นมอนค้างนะครับ ใช่ผม ping แรง ping หนักมาก แต่ตอนนั้น ไม่เข้าใจมันถึง ping กัน ก็ปล่อยงี้ AFK ไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ AFK แล้วครับ เดี๋ยวบ้านมันก็จะแตกแล้วอีกนิดนึง เดี๋ยวผมมาดูยูโน่หน่อยแล้วก็บ้านก็จะแตกเรียบร้อยฮะ จบ ก็ได้ XP ตามหลักสูตรของ โหมด Infinity Extreme นั่นเอง ถ้าปกติถ้าเกิดไม่ลง Extreme แล้วลงโหมดปกติจะได้มีประมาณ เกือบ 80 ใช่เวฟมันอยู่ประมาณนั้นแหละ หลังจากจบ Infinity แล้วผมก็มารับ quest แล้วก็ไปดูตู้นิดหน่อย ผมก็ไปดูตู้ไวอีกรอบหนึ่งเพราะตอนตู้ไม่รีผมสังเกตว่าเห็น Android 17 ผมอยากสุ่มมันมากเลยครับ เพราะว่าตัวมัน story ค่อนข้างจะดี แต่ว่าผมยังไม่ถึงด่าน story ที่มันอยู่
โอ้หนู
ไม่ใช่ดิครับ ไม่ใช่ที่มันอยู่ มันยังไม่ถึง story ที่สามารถสุ่มตู้วายได้ ถ้างั้นผมก็เซ็งเลย ผมก็ทำการจะไปลง story ต่อ อีกนิดหน่อย แล้วก็บอกว่าเดินมาดูคนแล้วก็ว่า
40ว่ะ
แล้วทำไมตรงนี้ผม AFK นะ อันนี้ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน แล้วผมก็เดินไปที่ story ดังนั้นเดี๋ยวผมก็ดูที่คีย์ก็ใส่ที่คีย์ปุ๊บผมก็จะอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันผมก็ยืนอย่างเงี้ยแป๊บหนึ่งมั้งไม่แป๊บละนานอยู่ โอเค ผมไปเช็คมาแล้ว เมื่อกี้ที่ผมยืนในคลิปเพราะว่า ผมกำลังเปิดโค้ด All Star Tower Defense อยู่ผมก็ดูว่าโค้ดไหนใช้ได้ไหมสรุปคือไม่มีโค้ดไหนใช้ได้เลยครับ เพราะว่าเร็วไม่ถึงด้วย แล้วก็ได้โกคูเบจิต้ามาเป็นตัวเบรกของเราในตอนนี้ คือถึงว่าดีมากเลย คุ้ม ได้ตัวอีพี6ดาวมาตัวหนึ่งครับ แล้วก็อัพ quest ไม่รู้เหมือนกันทำไมอัพ แล้วก็ดูตัวละครเชื่อตัวอะไรออกดีก็เอายูโน่ออก แล้วก็เอาโกคูเบจิต้าเข้าช่องที่4แล้วก็อัพเวลให้เซเบอร์ เพราะเป็นตัวเบรกช่วงเราตอนนี้แล้วเข้าไปที่ story
โอ้ย
แล้วผมก็เดินไปที่แคปซูลหนึ่ง ผมมีคนนึงมีคูลเลอร์อ่ะ
ก็ต้อง
ผมอยากให้เขามาเบรกมากเลยนะเขาบอกว่า AFK ไปอยู่ หลังจากนั้นก็บอกว่า story ต่อ เดี๋ยวผมตัดฉากจบให้นะครับ จบหมดจบไปได้อีกหนึ่ง แล้วก็ในด่านนาโตะนี้เป็นด่านที่ผมพลาด คือผมกำลังดู TikTok เอ้ย ไม่ TikTok ครับโทษที ดู YouTube อยู่แล้วแบบว่า ก็อัพไปเรื่อยเปื่อยไม่ทีอ้าวบ้านแตก งงมากเลยอ่ะ แบบบ้านแตกตอนไหน
บ้านแต่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านแตกไหน มันออกไปตอนไหน ผมคิดว่าตอนนี้ผมพลาด ผมรู้ว่าตอนต่อไปจะไม่พลาดอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวมาให้ดูตอนต่อไปเลย ไปกันยกตรงนี้ speed 1.5 จะเร็วหน่อย ผมก็ต้องการกด XT เหมือนเดิม วางเซเบอร์ อันนี้ผมจะไม่พลาดแล้วเพราะว่ารอบนี้ผมจะวางเซเบอร์2ตัวขึ้น เพราะว่ามันได้ช่วยกันตีแล้วผมก็แบบทำการรอตังเด้งแค่นั้นแหละ พอได้ตังค์ประมาณ600ผมก็คิดอยู่วางตัวอะไรก่อน ผมก็คิดว่าเซเบอร์ได้ตันก่อนดีกว่า ไม่ได้ตันโทษครับ เซเบอร์ให้ได้ขั้นหนึ่งก่อน แล้วพอก็ได้ขั้นหนึ่งก็เก็บแล้วก็รอ ตังค์อีก500โอ้ได้ตังค์อีก500ปุ๊บผมก็ทำการแทนที่วางเซเบอร์อย่างตัวก็วางเซเบอร์ไปเลย ใกล้เซเบอร์ตีอย่างนี้ เรื่อยๆแล้วผมก็ทำการอีกที แล้วก็จบไปอีกหนึ่งคาฟู แล้วผมก็มาทำการสุ่มตู้คิริโตะไปอีกรอบหนึ่ง แน่นอนครับจะถามอะไรกับความ ดวงมาก ดวงเกมนี้ผมค่อนข้างออกที่จะเค็ม ที่ปีเลย ในตัวแต่ละตัวก็ได้เบียร์คุยะมาได้ม็อบมา ดีครับเบียร์ตัว4 ดาว 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาวตัวเดียว โคตรเศร้าอ่ะ แบบมารับ quest ก็ดู quest ปุ๊บผมก็ เดินไปที่ ออฟ ทุกคนสงสัยว่าผมเดินมาที่ออฟเพราะผมจะใช้ไปดูราคาออฟแล้วทุกคนน่าจะ สงสัยว่า ดูออฟเป็นไงโมเบลก็ไม่ถึงแน่นอนผมใช้ bug เข้านี่ bug ผมอาจจะไม่สอนทำ bug เข้าหรอกแต่ว่า จะ ถ้าเกิดทุกคนจะทำ bug ก็ทำได้ไม่ว่ากัน ก็ผมมาดูออฟลูกตาแดงว่าราคาเท่าไหร่ ผมจะได้เก็บเพชร ก็ประมาณออฟตาแดงใช้ประมาณ 4,000 เพชร แล้วก็ไปดูตัวงั้น ลองเลยเขาเรียกว่าเขาได้ไหมสุดเข้าไม่ได้ต้องเป็น50แล้วก็มาลองเข้าตรงบอลอส สุดไม่ได้เหมือนกันต้องหา story ก่อนอีเวนต์ของโลกหนึ่งอีเวนต์ของโลกสอง ถึงจะเข้าได้ แล้วก็จัดทีม
ใหญ่
ลงอันนี้ต่อ ลง story ผมก็ดูปั๊บปั๊บนิดหน่อยว่าตัวเราใช้อีโวอะไรบ้าง เพราะว่าดูไปเรื่อยๆ อูดิวผมก็ดูอูดิวว่าอูดิวผมมีกี่ตัวสุดตัวเดียว แล้วผมก็เข้าไปที่ story แล้วก็ AFK แป๊บนึง แล้ว AFK ทำไมน่าจะไปฉี่อะไร มั้งนะ ผมก็เดินต่อ ก็เดินเข้า story ลงต่อ ก็เหมือนเดิมว่า loop เดิมคมๆ แล้วก็จบอีกหนึ่งด่านคมคม แล้วก็จบอีกหนึ่งด่านคมคม
โทรใหม่ดีกว่า ลองสับอะไร
เดี๋ยวก่อน คุณสงสัยไหมว่าทำไมผมจะออกออสไตล์อีกรอบหนึ่งเพราะว่าผมจะไปแต่งอวตารของผมตัวใหม่ อีกรอบหนึ่งเพราะผมเบื่อเบคอน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้ดูชุดในอีก3 2 1ดูกันเลย นี่แต่งตัวมาใหม่แล้ว หล่อเท่ smart ปราดเปรียวขึ้นเยอะเลย นี่กับเบคอน และหลังจากนี้ที่ผม ดู
เร็ว
ชุดหน้าตาหล่อเหลาผมก็สงสัยผมหายไปไหนอันนึง
กันนะ
ผมจำได้ผมใส่มา2 ชั้น แล้วก็ดูแนวหน้าอวตารเราบอก มันก็มีใส่อยู่
ลงครับ
เราก็มาเช็คในเกมตรงนี้ที่ว่ามันมีไหม สรุป มันก็มีอยู่มันก็มีผมยังอยู่
นี่
ผมก็ได้ข้อสรุปว่า
แป๊บนึง
มันไม่เกมนั้นไม่รองรับผมของทีดี
อะไรไม่ว่ากัน
ไม่เข้าใจมันทำไมถึงไม่รองรับ แล้วผมก็ไปลง story ต่อ ผมเป็นคนที่สันที่ว่าชอบเปิดกระเป๋าเล่นไม่เข้าใจทำไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็ คำเดียวคำเดิมเลย ไปดูกันในเกมเลยครับฟู แล้วก็จบไปหนึ่งด่านนะตรงนี้คือเดี๋ยวคนอาจจะสงสัยว่าออกเกมทำไมอีกแล้ว เดี๋ยวนั้นมันจะขึ้นมา ปุ๊บแล้วผมจะกดออกเกม ถ้าผมกดออกเกมเพราะผมเบื่อผมจะไปลง Infinity ผมเลยชวนผมมาเล่นด้วยให้มาช่วยฟาร์มเวล แล้วผมชื่อหมูนะฮะ
เป็นยังไง
เดอะพิกนั่นเอง
ยังไม่เจอ
ผมก็ การเดินเล่นแล้วก็ดูตรงนั้นออฟว่าลงได้ไหม ลงอะไรไม่ได้เลย ผมก็คุยเล่นกับหมูไปเรื่อยๆแล้วผมก็ จะไปลง Infinity เลยผมก็รอเพื่อนผม ใช่ผมก็เอาบัฟระยะไปด้วย แล้วเพื่อนผมกำลังจัดทีมด้วยความ รวดเร็วจริงๆนะครับเชื่อผม เร็วจริง เร็วมาก เพื่อนผมก็แบบหมุนไปหมุนมา แล้วเสร็จยัง ผมก็ยืนเนี้ยรอมันแป๊บนึง แล้วก็กำลังเลือกอยู่ กระโดดกระโดดไปกระโดดมา
ไม่ตัวเมจมีเจเบิล
ผมก็ปึ๊บ
มีชื่อเอ
ก็
แล้วก็
จัดทีมเรียบร้อยเช็คนู่นเช็คนี่ แล้วก็บอกว่า
อะไร
ดูตู้สุด ไม่มีของดีสักอย่าง
เอ็มจะเปิดตัวใช่ไหมหมู
เปิดตู้สตาร์ทเหมือนเดิมแล้วผมก็กดเล่น รอบหนึ่งแล้วก็ skip ได้อิจิโกะมาเอาไปอีโวเป็น7ดาวอุ้ยแล้วมันอิจิโกะสตาร์ดัสนี่ได้มาอิจิโกะปกตินะ เพราะต้องการแบบว่า ให้ใครเข้าก่อนสมมติว่าผมนั่นแหละเข้าก่อนเหมือนเดิมบ้างนะ ใช่ผมเข้าก่อน ปุ๊บเริ่มมาเลย
เอ็มมันจะ
เจอกันในเกมเว็บท้ายๆนะครับ
ใช่ไหม
เออ
ขอโทษด้วยที่ผมบอกว่าไปเจอกันเว็บท้าย
รหัสไก่ไปโคตรเทพ คิดว่าไงหมู
นี่คือผมจะให้ดูช่างแรกก่อนว่าผมเล่นกันยังไง
รหัสไก่ไปโคตรเทพ
ผมก็จะเป็นคนต้นเกมให้เพราะว่า
ซีรีส์ยาวใช่
ผม
เออซีรีส์ยาว
ไม่มีตัวปั๊มเงินนี่ตัวเดียวคือเซเบอร์ฮะเซเบอร์ปั๊มเงินแน่นอนมาก
ไอ้ฮิโคชิกูวางตรงไหนดีนะกันเนี่ย
เอา
นี่ไง
ให้ดูก่อนหน้าผมจะ
จุดกลางจุดเดียวของเรานี่
อาจจะไม่พูดแหละจะเงียบหน่อยนะฮะขอโทษ
วางตรงเนี้ยผม
แถวนี้
ด้วย เจอกันฮะ
เออน่าจะได้อยู่
เอาระยะเลยเหรอ
อืม ก็มันเป็นเซตลงไอเซน
อืม ไอ้ที่กูคิดไว้เว้ยไอ้ที่กูคิดไว้อะคือไอ้กากไปเทพอะรหัสเนี้ย รหัสเอ เทพซ่า0025เนี่ย ต้องมี7 ดาว3 ตัว
ดาวเหรอ
เอออย่างน้อย
อ๋อ
อย่างน้อยเซเบอร์จมดิน ใคร เอ็กคาลิเบอร์
โอเคมาก่อนที่ผมจะพูดไปถึงเว็บไก่
วางกัดน่าจะประมาณตรงไหนดี
เดี๋ยวจะไปข้ามเว็บช่วงตอนท้ายๆว่าได้อะไร
วางการระยะก็น่าจะประมาณ 100
ถ้าผมต้องการวางเซเบอร์ไปนะฮะ
อุ๊ยวางตรงนี้แหละดีแล้ว
ปึ๊บ ก็วางเซเบอร์ตรงนี้ให้ครบ8 ตัวแล้วก็ตัดฉากปอก
วางตรงคีระเนี่ย มันน่าจะ 130 ได้
เรียบร้อย
เออได้ของเวฟ
มาจบที่เว็บ 88นะฮะโหมด
เนี่ย
Extreme นะครับ
โอ้ปิงปิง
88 นี่หมายถึงว่าไก่ก็ได้เวลเยอะด้วยนะ
เย้
แต่ว่าวันที่ผมเล่นคือ มันไม่มีคูณ2ไง
ยำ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 
มันก็ EXP มาระดับหนึ่ง ระดับหนึ่งจริง ก็
เอาละจบของวันนี้คลิปนี้
ผมก็แบบว่ายืนแอคโชว์เลย damage 5 billion อะทุกคน
มาต่อกันคลิป อาทิตย์หน้า
ว่าเยอะมากเลย ก็ประมาณ400 billion นี่แหละ
เลยเท่าไหร่ เยอะๆสาธุ
แล้วมึงได้ตัวใดที่มันทำ10 ดาวได้บ้างนั่นน่ะมึง
ยังเลยติง
ยังเลย โค้ดมึงมาส่งมึงไม่ได้เลยเหรอ
รอดูในคลิป
พอผมมีเพชรเกิน 4,000 นั้น ผมก็จะพยายามบักเข้าไปซื้อออฟลูกตาแดง
เออ สถิติ
เพราะตอนนี้เวลผมมี 35 ไงแต่ว่าถ้าจะซื้อออฟต้องใช้เวลประมาณ
เกมมันมีสถิติได้มึงดู ไปดูไอ้
50 เป๊ะๆแล้วก็กระโดดข้ามขึ้นบัก
ก็รอดู
แรกก็ติดมั่งร่วงมั่งเงี้ย
คลิปอะ
ก็แบบว่า
อืม
โอ๊ยหาสูตรขึ้น มันคิดอยู่ว่าขึ้นยังไงให้ได้วะแต่ผมขึ้นแล้วปุ๊บก็วิ่งไปฟุบเนี่ย
กูต้องไปซื้อ
มา คนข้างในมันรู้เท่าไหร่นะอาจจะงงเอ้ยไอเวล35นี่เขามาได้ไง
ดี
ผมก็แบบเลื่อนหาซื้อออฟ ว่าออฟมันอยู่ไหน
ติดปะวะ
ผมเลื่อนไปปุ๊บ
จีฟี
ไม่เจอหาไม่เจอผมเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไปเรื่อยๆสรุปก็เจอนะฮะแต่ว่าอันนี้ผมกำลังหาอยู่
ไม่ได้อะ
ผมคุยกับเพื่อนผมไม่ได้เล่นด้วยว่า ไอ้นู่นนี่ที่นั่นผมก็พูดไม่ถูกผมจะพูดว่าอะไร
ได้โลมาห้าตัวแล้วเนี่ย
ผมก็เลื่อนมา
ดิ
ข้างล่าง แล้วผมก็เลยมา
อืม มันอยากได้
ก็เจอผมก็ซื้อเลย นี่คือ
มากูได้
ออฟอันแรกที่มีในรหัส
ไหนให้
นะฮะ ใส่เซเบอร์ดีนะเพราะว่าน่าดีกว่า
ไงมิสเตอร์พี
อันนี้มาเป็นวันที่2นะ อันนี้เป็นวันที่2ที่มาปั๊มเวล
ไปกันเลย
แน่นอนผมนัดเพื่อนมาเล่นอีกรอบหนึ่ง
เนี่ยเซตนี้ก็ได้
เพราะว่าจะมาช่วย
มึงถึง
นิดหน่อย แต่ไปเที่ยวของผมไม่ใช่ว่า
ลง story
กะว่าเล่นคนเดียวนะผมก็ชวนเพื่อนมาเล่นด้วย
ตั้งแต่มึงลงไปเลยใช่ไหม
เพราะว่ากระเป๋าเต็ม ก็เพิ่มสล็อตในกระเป๋าเพราะนั้นลงเอ็กคี
เออ
ก็เพิ่มไป2สล็อตเลยเพชรผมก็เหลือแบบแพงเลย
ตอนนี้กูอยู่ด่าน เริ่มด่านค่ะ
เอาสตาร์ช่วงนี้ฟาร์มยากนะ
นารูโต้
เพราะว่าใคร
โอ้นารูโต้
ดองเพชรไว้ก็ดี
ไอ้กูใช้
เพราะว่า ถ้าไปสุ่มเล่นเดี๋ยวก็เพชรหมด
เหมือนน่าจะง่ายกว่า
เหมือนผมในรหัสหลัก เอ๊ะหยอกหยอกกับรหัสหลักผมมีเพชรเยอะแล้ว
extreme เนี่ยแบบเร็วๆ
เดี๋ยวเราจะตัด
เอ็กซีไปแล้ว
เข้าไปในเกมกันเลย
เอาไอ้ที่กูจะมาทำไม
ไปอีก
มึง
3
เปล่า มึงติดตอน
2
ว่าใช้เซเบอร์
1ทำไมกูต้องทำเสียงแบบนี้ด้วย
ทีม
ไปกันเลย
เริ่มหอก
แล้วก็จบไปอีกหนึ่งตา แล้วก็อีกหนึ่งตา
สอง
ทุกคนอาจจะเห็นไอ้ดำๆข้างล่างฮะใช่ผมลืม
เพราะ เป็นไงข้าวอัน
เปิดเป็นหน้าจอเต็ม
กูใช้
ไว้ทำไมเหมือนกันนะ
ล็อก
นี่ก็จะเป็นด่านแล้วก็ ผมก็มายืนเงี้ยแล้วผมก็ไม่สังเกตเลยว่าไอ้ดำๆเนี่ยผมไม่ได้เปิดฟูลหน้าจอผมก็ลืมไปเลย แต่หมอ คุยกับเพื่อนไปเรื่อยว่า
ลืมด้วย
ผมคุยเรื่องดาบพิฆาตอสูรอะเจ๋งทุกคน โอเคเดี๋ยวตัดภาพไปตอนจบเลยกัน
เยอะไม่ได้
จบไปหนึ่งด่าน
เรื่องหมดตัว
ครับ
อืม
แล้วก็จบไปอีกหนึ่งด่าน
แล้วก็ฟัง
อะไรปานมัน
แต่ไอ้ตรงนี้ผมก็ถึงด่าน My Hero Academia แล้ว
ไอพิน
ช่วงประมาณเนี้ยผมเพิ่ง
ไอ้นาง
สังเกตว่าผมอะยังไม่ได้เปิดหน้าจอฟู
ทุกอย่าง
ผมก็เลยแบบว่า
ไอ้นั่นอ่ะ
ทำให้เป็นแบบว่าหน้าจอเต็ม
เนี่ยอย่างแรกที่กูรู้เลยมันอยากเขาเล่นคนเดียว
โทษครับ
ใช่
นี่ก็ยังไม่ได้กดนะยังไม่เห็นนี่ตรงนี้เห็นปั๊บอะ แล้วก็จบไปหนึ่งด่านคมๆด่าน
ว่าเวล
My Hero Academia
ครบแล้ว
ปึ๊บ ผมก็แบบ
ยังไงก็ครบ
ไป
ไปเลย
สุ่ม สังเกตเห็นไหมครับผมตึงมากเลย99
ได้ ได้ตอน
เนี่ยกูต้องขอค่อยด้วย
ช่วงแรกแบบว่าอู้แบบว่าอู้แอนิเมชันมาสวยมากแต่ว่าก็ เกลือเหมือนเดิมอ่ะโก คู GT นะ แนะนำว่าตัวนี้ใส่ออฟอะไรพระจันทร์อ่ะ
ใช่ไหม
เพราะว่ามันจะไอ้นี่ เป็นร่าง6ดาวเป็น
เนี่ยก็คู
ลิงทองอ่ะ
เก็บไว้ในตัว
แล้วก็สุ่มเรื่อยๆเรื่อยๆได้อูริวมา3ตัว ทั้ง
ที
ลูฟี่
เอา
อะไรอะโจลิน
โจลีนะฮะกระจอก
เอา ไม่ได้ฟรีงานที่ได้
แล้วก็สามารถสุ่มปีได้อีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวมึงกันคิดนะขอดูกัน
ปึ๊บก็สุ่มไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว
วิ่ง
เอาเรียบร้อย
แอนิเมชันกากผมชอบผมกดสคริปไป ตรงนี้ผมใช้หน้าจอให้เพื่อนดูด้วยนะว่ามันเกลือขนาดไหน พูดเลยอาจจะเห็นว่ามันกระตุกนิดนึงนะ
เอ้ยมันมีตั้งนะด้วย
นิดนึงจริง
กับภารกิจต่อไป
แล้วตรงนี้ผมก็ได้ปิจิต้ามา
ให้สตาร์ท
พอมีโกคูใช่ไหมครับว่าคิดว่าแผนต่อไปคือการซื้อออฟโปทาร่า
ผมไม่นั่ง นี่ก็คือออฟก็ได้
เพื่อทำเป็นเปจิโต้นะฮะ
สนิทกันทันแล้วจะ
ตรงนี้คือที่ผมใส่โค้ดมาแล้ว ผมก็ทำการสุ่ม ตู้โคตรเกลือของผมเลยแต่แอนิเมชันตรงนี้ออกมาดีมากเลย
เฮ้ย วันนี้ครั้งแรก มาก
ผมก็ปรับภาพเพราะมันกระตุก แล้วก็ดึงลงมา
อุ้ยพี่ว่า
ผมกับเพื่อนกับผมนั้นตื่นเต้นกันมาก
เฮ้ย เฮ้ย
เพราะว่า
ว่า
rate มันจะปรับสูงขึ้นนั่นเอง ระบบแต่ตัวครับโอ้โห
อย่าออก 5 ดาวอ่ะอย่าให้มันถ้า5 ดาวออกปุ๊บเรียบร้อย
ตรงนี้ผมก็ได้ซีกมา
อย่ามา นั่น
ผมคุยกับเพื่อนว่าแม่งซีกคอขาด แต่หลังจากนี้ผมจะดีใจมาก ทุกคนรอดูกันเลย
เข้า
ไปดูกันว่าผมจะดีใจแค่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่ามานะเฮ้ย เฮ้ย
เกิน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 ไอ้น้องเกิน
คิริโตะ เฮ้ยไปสุ่มตู้ทันจิโร่ต่ออะไรเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เกิน
เฮ้ยดวงมันหมดแล้ว
ไอ้ที่เดือดดวงตอนนี้ก็หมดแล้ว จบกัน
เนี่ยเอเต้บอกสุด
ใช่ครับทุกคน ผมได้คิริโตะกับแฮนค็อกมา แล้วบอกว่าออกมาพร้อมกันด้วย ผมว่าโคตรดีใจเลยอ่ะ แต่ถ้ามันออกมาแบบรหัสในรหัสหลักอะผมจะดีใจกว่านี้ ใช่ รหัสหลักผมยังไม่ได้ทุกคน คิดดูดิเกมมันร้ายมากเลยอ่ะเอามาให้รหัสรองอ่ะ แล้วเป็นรหัสที่ว่าผมมาแจกคนดูทุกคนอ่ะ คือว่ารหัสเนี้ยผมตั้งเป้าหมายว่า7 ดาวอ่ะต้องมี3ตัว เพราะชื่อคลิปนี้ ชื่อจริงๆของมันคือกากไปโคตรเทพ แล้วก็ทำการสุ่มเกลือเหมือนเดิม
เฮ้ยอีกหนึ่ง
ทุกอย่างก็ออกมาแบบว่า
เอาที่
เค็ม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 
เอวก็ต้องสตอรี่อีกรอบหนึ่ง
เกลือมาก แล้วเพราะว่าผมเพิ่งสังเกตว่าตัวเองมี49เพชร ผมนั่งหาอีก1เพชรอะ1 เพชรเท่านั้นอะถึง
โอ้ โห มีหนึ่งสตาร์ท
สุ่มได้อีกรอบหนึ่งแล้วก็อีกรอบฟรีอีกรอบหนึ่งเจ๋งมากทุกคน
มาจากไหนอ่ะ
โอ้โหผมพูดเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
จากไหนวะ
อันนี้ผมทำกากไปได้เพราะว่าเหตุผลคือว่าอยากลองทำมั่ง
ครั้งแรกเลย ที่แม่ง
ก็เห็นทุกคนว่าผมกระตุกเพราะอะไร
ที่เดินมา นี่ตกไอ้น้อง
เดี๋ยวผมเปิดเช็ดหน้าจออยู่แล้วผมลืมปิด มันก็เลยกระตุกนิดหน่อยนะทุกคน
จะตัดอาถรรพ์จากไหนได้มั้ง
ถ้าได้ตอนนี้ผมก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะ แล้วก็ตัวดีๆ หลายตัวด้วย
พี่ฟัง
ใช่แล้วผมก็ไปที่
วิธีเดียว
story ทุกคนได้รู้ผมจะทำอะไรนะ ดู story รอบนึง เพราะว่าคลิปจะจบแล้ว ป่า เล่นจบแล้ว
มาแล้ว
แต่ผมก็จะไป3 star นัดเพื่อไปสุ่มตู้
เหมือน
คิริโตะ
ปกติ
ต่อมั้งนะน่าจะไม่ผิดได้ตู้คิริโตะ
แล้ว
เพราะผมอยากได้ cooler เพราะรหัสนี้ได้มี cooler แล้วก็ได้รหัสไปก็จะแบบได้ลง story ง่ายๆหน่อย
ไม่ว่าปกติต้องเป็นเสียง
นะครับ
เวลา
โอเค ไปดูการเกลือของผมกันเลย โอเค ผมก็แบบเปิดตรงเนี้ย ผมว่า สุ่มต่อ นี่เปิดมาก็แบบว่า
อย่านะเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมานี้ลงมานี้
เอฟเฟกต์ โคตรตึง
โอ้ยมาแล้ว
ไปเยอะแล้วผมว่า
ประมาณ50
ผมไม่รับไงเกลือมันเดิม
50 50ใช่ ถ้า5ดาวออกมาเยอะมันก็จะออกเรื่อย
แล้วก็ได้ปิกโกโล โกคูแบ็ก
ซึ่งจะออกมาเยอะไหม
ยัง
แบบ
ยัง
หรือว่าจะไม่ออกเลย
เอ๊ะผมไม่รู้ได้ไงว่าผมได้โกคูแบ็กผมไม่สังเกตเลยตอนอัดคลิปอะ
ยัง อยากจะเลือก เอ้ยยัง
สมาชิกค่ะ
เพราะว่าโกคูแบ็กอะ
เหลือ
ผมตั้งใจว่าถ้าผมได้มาผมจะทำเป็น5ดาวเพราะ5ดาว
ลงมาตั้งแต่แรกเลยมาตั้งแต่แรกเลย
มา
ค่อนข้างจะโกง
ไม่ได้
มาให้เราไป
มาก
เลิกมาหมอตู้เลย
นี่
ๆแล้วก็มาสุ่มรอบฟรีรอบ
หมอตู้
คูเลอร์
ท้ายอะ
หวังไปเยอะ
ว่าผมจะได้
เลิกมาแล้ว
อะไร ก็คือแอนิเมชันกากมาก
ไอ้นี่อาจจะผมก็ได้อาจจะเป็น
ออกมาเลย
ว่าเป็นผมยักษ์ก็ไม่มีบัฟอะ
ยังไงไม่สนละ
ก็เกลือเหมือนเดิม ดูดิความเกลือแบบ
โอ้เงียบ
อนาถมาก คัด
เงียบกิ๊บเลย
ดูล็อกลี โอ้โหแต่ตัว
โอ้เงียบกิ๊บ
ไอ้รหัสตอนที่อยากได้คูลเลอร์นะ
ก็ท้อ ไอ้ตรงนี้
ตอนที่อยากได้ไอ้นี่นะ
แล้วก็
เรื่องจอแรงง่าย
ผมก็จะมาปิดคลิปแล้วนะ
เนี่ยตอนที่ได้คีโตนะออกคูลเลอร์ได้คูลเลอร์ออกคีโต
ว่าได้คิโตะผมก็ดีใจมากอยู่
แล้วกูเริ่มคือแบบชิวเลยอะไรเนี่ย
แล้วคิโตะแต่รหัสหลักคนนี้ไม่ได้เลยทุกคน
ออกเนี่ยแต่ว่าชอบเหยียบเท้าอย่างตัวไอ้ตัว
แล้วทุกคนยังผมได้
เอาละไปแชร์จอแป๊บ
กดไลค์กดแชร์ให้ผม
ไม่
แล้วผมได้คิโตะใน
เดี๋ยวกลับบ้านเก่า มันลงเขาเป็นไง
อันนี้ขออยากลาคลิปกัน
รหัสหลัก โอเค แล้วขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เอาล่ะ การ จากประเทศใน EP นี้ก็จบไปแล้ว
เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้ผมแล้วกันนะครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วย
เจอกันนะครับ
บายครับ
วู้